สวัสดีครับเกษตรตามฝันนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องนะครับ เป็นหยังเราต้องแกะเอาหัวของหอยเชอรี่ออกนะครับเพราะพี่น้องเคยสงสัยบ่ครับ ว่า ถ้าบ่แกะออกสิเมานะครับ ผมสิ ปวดหัวท่านก็ว่ากันไปนะครับ ผมบางคนก็ว่ามีเส้นเมา บางคนก็ว่า มีสารพิษสารเคมีจากยาฆ่าแมลงในหญ้าท่านก็ว่ากันไปนะครับพี่น้อง ครับ ผมมื้อนี้ก็สิมาหาคำตอบให้นะครับพี่น้องว่า เกิดจากอิหยังนะครับ ผม จากที่ผมศึกษามานะครับพ่อพี่น้องผม ยังบ่มีข้อมูลยืนยันนะครับ ว่าส่วนหัวของเขาเนี่ยมีสารพิษหรือว่าสารเคมีอิหยังนะครับ พี่น้อง แต่ว่า มีข้อมูลยืนยันอย่างเดียวนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นไข่นะครับสิมีพิษนะครับพี่น้องจากคลิปที่แล้วของผมก็บอกไว้นะครับ ว่ามันเป็นพิษจั่งใดนะครับ ผม ครับ ผมก็เลยทำการนะครับ ผมว่า ทำการ ชำแหละนะครับ ผมดูชิ้นส่วนภายในของเพิ่นนะครับ ผมพี่น้อง ครับ ตัวนี้คืออัน โครงสร้างลำไส้ของเขานะครับพ่อพี่น้อง ก็คืออันส่วนปลายส่วนเป็นของลำไส้ว่าไงเป็นขี้นะครับ ขี้หอยนะครับที่ผมแกะให้เบิ่งนี่คือผมอยากรู้ว่า ลำไส้เขาออกไปทางไหนนะครับพ่อพี่น้อง ครับ เห็นบ่เพราะว่าผมมีความเชื่อว่า พิษ ที่กล่าวว่าที่จะเอาหัวออกนี่คือว่า อันส่วนหัวน่าจะเป็นส่วนที่ไข่ของเขานี่ ผ่านออกไปเวลาเขาวางไข่นะครับพ่อพี่น้อง ครับก็เลยต้องมาชำแหละเบิ่งนะครับ ปกติ อัน ไข่มันก็ต้องออกผ่านอันท่อนำไข่นะครับ ผมออกผ่านไส้ว่างั้นเถาะเหมือนกับไก่เหมือนกับ อิหยังนะครับว่าอยู่ใกล้ๆก้นนะครับใกล้ๆหม้องขับถ่ายนะครับ ผม แต่ว่าผมแกะออกแล้วนะครับพี่น้อง ลำไส้สิใช้ในการขับถ่ายนะครับ อยู่คนละส่วนกันกับไข่นะครับพ่อพี่น้อง ครับ บาดนี้หอยเชอรี่มันสิวางไข่ได้ยังไงแปลว่ามันก็ต้องวางไข่ผ่านปากนะครับหรือว่าส่วนหัวนะครับพ่อพี่น้อง ครับ จึงเป็นไปได้นะครับที่เฮาเอาหัวหอยเชอรี่ออกนี่เพราะว่า ไข่เขาจะผ่านช่วงนี้นะครับ ผม ครับ หลังจากที่แกะนะครับ ไข่หอยเชอรี่ออกนะครับ จะสังเกตว่าเขาจะเชื่อมติดกับส่วนบริเวณหัวนะครับพ่อพี่น้อง บ่ได้เชื่อมติดกับบริเวณไส้นะครับ ครับผม อันนี้ก็สนับสนุนความคิดที่ว่า ส่วนที่ไข่หอยเชอรี่ซึ่งเป็นพิษซึ่งเราทราบแน่ชัดว่าเป็นพิษนี่ ออก ไปวางไข่สู่ภายนอกเนี่ยคือบริเวณหัวนะครับหรือบริเวณปากนั่นเองนะครับพ่อพี่น้อง ครับ นี่แหละเลยเป็นสาเหตุที่เราต้องเอาหัวเอา ตาของเขาออกนะครับพ่อพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมศึกษามานะครับพ่อพี่น้อง หอยเชอรี่นะครับ เขาสิใส่น้ำลายนะครับพ่อพี่น้องในการเชื่อมติดไข่นะครับให้มันเป็นกลุ่มนะครับ เป็นก้อนนะครับ ผมนะครับพ่อพี่น้องที่มันไหลๆออกมานี่คือบริเวณน้ำลายนะครับ ก็คือน้ำลายเขานะครับพ่อพี่น้อง มันจะมีความเป็นไปได้นะครับ ที่สารพิษที่อยู่ในไข่หอยเชอรี่นี่ อาจจะยังหลงเหลือนะครับ อยู่ในบริเวณหัวของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเฮ็ดอาหารเราก็ต้องเอาหัวเขาออกนะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ